พี่หนุ่มคิวเยอะ
ตอนแรกนัดเอาไว้แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ครั้งนั้นนะพอดีติด
ค่ะ ไปงานอะไรมาคะ
ขึ้นศาล <laughs> แต่มันจะมีคนประเภทแบบพิมพ์เข้ามาแล้วแบบว่าเอามาออกมาเยอะแยะมากมายวุ่นวายอยากออกทีวีหรือไงเฮ้ยไปว่าเขาอย่างนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบคือพี่ก็บอกเอางี้คุณก็ไปกินหญ้าแล้วนอนซะ
โอ้ย ยากมาก
คือการสัมภาษณ์คนเนี่ยมันเป็นการที่เราเสือก
อ่ะ
ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ที่กสทช.เรียกพี่คือเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะพี่หนุ่มหนูไม่รู้เลยจริงๆ
แพรรี่ ด่ากับทนายท่านหนึ่ง แล้วบอกว่ากูไม่กลัวมึงหรอก คือเมื่อก่อนนะคำว่าอุ้ยของพี่บริสุทธิ์มาก
อุ๊ยไหมคะ ค่ะ เอ้าค่ะ
แต่พอปัจจุบันเนี้ยบางทีอุ้ยของพี่มันก็แบบดัดจริตพี่ก็จะรู้ว่า
หนูถามหน่อยตอนเป็นพระหนูได้ข่าวว่าพี่หนุ่มจะไปฟ้องหลวงพ่อเจ้าอาวาสหนูเกี่ยวกับหนูทำไมเรื่องอะไร
หนูแอบได้ข่าวมาอ่ะไหนคุยดิเปิดใจกับหนูหน่อยสิ
ให้ไปบอก พระไพวันหน่อยบอกว่าอย่าปากจัดมาก
มาสู่ช่วงคำถามจากทางบ้านนะคะ
คำถามจากชาวเน็ตค่ะช่างจะสงสัยนะคะ
คำถามวันนี้มีอยู่ว่าถ้าเคยสักคิ้วมา แล้วต้องการจะบวชพระแบบนี้ ต้องลบคิ้วที่สักไหม โดยปกติธรรมเนียมทั้งพระทั้งแม่ชีในประเทศไทยนะคะถ้าบวชแล้วเนี่ยก็จะนิยมแบบโกนคิ้วออกนะคะเป็นธรรมเนียมที่ทำแบบให้มันเหมือนกันแต่ทีนี้มีปัญหาสิคะคุณขาเพราะว่าในเคสที่เคยสักคิ้วมาโกนคิ้วออกหมดเอ้ามันก็ยังเห็นแบบคิ้วชัดมากก็เลยแบบโดดเด่นบางคนเห็นแล้วก็ดูเหมือนมันไม่ค่อยจะเหมาะสมมันเป็นความสวยความงามนะคะคุณขาแต่ตอบให้ในฐานะมิตรเปรียญ 9นะคะคุณขาเอาจริงๆถ้าไม่ลบ ก็ไม่ผิดนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูไม่เหมาะมันอาจจะดูแบบเกิดคำถามนิดนึงนะเวลาชาวบ้านเขาเห็นก็ดูแบบ
แหมคิ้วโก่งเป็นคันศรเลยอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าลบได้ก็ดีนะคะคุณขาแต่ว่าใดๆนะคะคุณขาปัจจุบันนี้ไม่ว่ารอยสักจะอยู่บริเวณไหนของร่างกายนะคะเขาสามารถลบได้แล้วนะแพรรี่อยากแนะนำนะคะที่กังนำคลินิกค่ะเขามีเครื่องที่เรียกว่า PicoWay ค่ะเป็นนวัตกรรมเลเซอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะนำเข้าจากอเมริกาค่ะเห็นว่าเครื่องนี้นะคะมูลค่าตั้ง13ล้านบาทนะคะเจ้าเครื่อง PicoWay เนี่ยนะคะคุณขาสามารถช่วยในการลบรอยสักได้หลากหลายสีทุกรูปแบบลบได้หมดเลยค่ะไม่ว่าเป็นขนาดไหนขนาดเล็กขนาดใหญ่แก้ไขได้นะคะที่สำคัญยังรวมไปถึงลบรอยผิวแตกลายรอยแผลเป็นได้หมดเช่นเดียวกันค่ะโดยที่เจ้าเครื่อง PicoWay เนี่ยนะคะจะใช้คลื่นแสงเลเซอร์ค่ะที่มีขนาดถึง3ช่วงคลื่นนะคะยิงออกมาเป็นระยะเวลาที่สั้นที่สุดในตลาดโลกค่ะเพียงแค่ 250 picosecond นะคะหรือ 250 ในล้านล้านวินาทีเลยค่ะซึ่งการทำแบบนี้นะคะจะทำให้เม็ดสีเกิดการแตกละเอียดทุกบริเวณของร่างกายและใบหน้าใช้เวลาทำแป๊บเดียวเองค่ะเจ็บน้อยรอยสักจะจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำค่ะที่สำคัญนะคะที่กังนำคลินิกเขาจะมีผู้ชำนาญการที่จะคอยดูแลพวกเราค่ะสำหรับใครที่สนใจตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากนะคะแจกฟรีเลเซอร์ลบรอยสักหรือรอยแผลเป็นครั้งแรกขนาด2นิ้วทาบนะคะเพียงแค่ add ไลน์นะคะ @กังนำคลินิกค่ะหรือสแกน QR Code ก็ได้รับสิทธิ์1คนต่อ1สิทธิ์เท่านั้นนะคะและเลือกใช้บริการได้ทั้ง10สาขาที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะสิทธิ์นี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31 ธันวาคม 2566 นี้เท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะถ้านึกถึงเลเซอร์ต้องที่กังนำคลินิกเท่านั้นค่ะเพราะที่กังนำคลินิกใครๆก็สวยได้ เชิญค่ะ เรียกได้ว่าไม่ได้ควงแขนนะคะลากแขนมาเพื่อเชิญค่ะพี่หนุ่มค่ะเชิญค่ะ
5 4 3 2
รายการอะไรนะ
มิตรเก้า แกลง TikTok ได้นะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
จำชื่อรายการตัวเองไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะกูสัมภาษณ์อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไม่ต้องค่ะพี่หนุ่มค่ะเดี๋ยวหนูเปิดคนเดียวค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการมิตรเปรียญ 9นะคะธรรมะเก๋ๆกับคนสวยๆวงเล็บและหล่อๆมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ
บอกเลยว่าวันนี้พิเศษนิดนึงนะคะสตูอาจจะดูแบบแปลกหูแปลกตาเพราะว่า
แขกรับเชิญของเราวันนี้โอ้ exclusive สุดๆนะคะ
ฉายาเยอะแยะมากมายนะคะมีคนก็กล่าวหาแขกรับเชิญของดิฉันนะคะว่าเขาเป็น
เจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ของประเทศ
วงการสื่อทุกคนต้องวิ่งเข้าหาเขา
ออกรายการมีเสียเงินด้วยนะคะเห็นข่าวว่าจริงหรือเปล่า
วันนี้จะมาคุยกับเขานะคะ
ในหัวข้อไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นมาใครๆก็เรียกหาพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
สวัสดีครับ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 
พี่หนุ่มคะสวัสดีค่ะโอ้ยพิเศษสุดๆไม่นัดค่ะเพราะว่ามันมีการเลื่อนนัดไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
มาตามนัดเนอะ เหรอ โอ้โหอย่าพูดงี้ดิรู้สึกเหมือนเป็นคนไม่ดียังไงไม่รู้
ก็ รู้สึกว่า ไม่ใช่ดีใจมากๆที่แบบมีคิวให้รายการหนูเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าโอ้พี่หนุ่มคิวเยอะ
เพราะจริงๆอะนะ ตอนแรกนัดเอาไว้แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ครั้งนั้นนะพอดีติด
ค่ะ ไปงานอะไรมาคะ
ขึ้นศาล
ทีมงานแอบจะเคืองๆแล้วพอรู้ว่าพี่หนุ่มต้องไปศาลทุกคนเห็นใจมากแล้วก็ส่งกำลังใจ
เราทำงานพิธีกรเราเป็นสื่อเราเป็นผู้สื่อข่าวทำไมเราต้องมีเรื่องขึ้นทรงขึ้นศาลด้วยเหรอคะพี่หนุ่มขา
ก็มันก็เป็นธรรมดาเพราะว่าพอเราทำรายการแบบนี้ก็เหมือนแพรรี่แพรรี่ก็โดนบ่อยไง
เอา
ใช่ไหมล่าสุดก็จะมีเหมือนกันนี่คือมันก็เป็นธรรมดามันรู้กันอยู่แล้วอะพอทำรายการประเภทแบบนี้เป็น hard talk อะมันก็มีทั้งคนที่ได้ประโยชน์และก็เสียประโยชน์ถูกไหมฮะได้ประโยชน์เขาก็โอเคไปแต่คนที่เสียประโยชน์เขาก็รู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยทำไมทำแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขาเขาก็มีสิทธิ์ไปฟ้องศาล
โอ้โห
สุดท้ายเราก็ต้องไปสู้กันบนศาลว่าเฮ้ยเราไม่มีเจตนาที่ไปทำอะไรเขานะเราไม่ได้ไปหมิ่นเขานะแต่ว่าเราเป็นไปตามกระบวนการของการทำสื่อถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเราก็ยินดีที่แบบจะให้คุณมาชี้แจงอยู่แล้วแต่คุณไม่มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการไปพูดคุยกัน
ค่ะ ก็ หลายๆเคสแต่ว่าถ้าใครดูแบบโหนกระแสก็คือหลังๆก็เหมือนพี่หนุ่มก็คือแรงขึ้นแรงขึ้นทุกวันไหมคะ
ไม่นะ
วันนี้หนูก็ดูอยู่อะล่าสุดก็คือไล่คนดูให้ไปกินหญ้าแล้วก็ไปนอนนะทำไมอย่างนั้นล่ะคะพี่หนุ่มขา
คืออย่างนี้คือพี่ไม่ได้ไล่คนดูทุกคนนะ
อ๋อ
คือเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอย่างเช่นว่าวันนี้ที่เราอัดเทปกันเนี่ย
ค่ะ
มันจะมี ผู้เสียหายคือลูกเนี่ยลูกเขาเป็นเด็ก3คน
อ๋อหนูดูข่าวอยู่
14 16แล้วก็13นะฮะเด็ก13เนี่ยตายคาที่เขาถูกกระทืบ
โอ้ค่ะ
นะฮะเด็ก16เนี่ยถูกกระทืบจนกระทั่งตาบอด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอีกคนนึงเนี่ยถูกกระทืบจนกระทั่งม้ามแตกต้องผ่าตัดแล้วเอาม้ามออก
ค่ะ
ทีเนี้ยแม่ทั้ง3คนเนี่ยเขามาออกรายการพอมาออกรายการเสร็จปุ๊บเนี่ย คือต้องขอโทษคือเขาเป็นคนต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วเขาไม่เคยออกทีวีเขาไม่ใช่อย่างเราแล้วเขาไม่ใช่แบบเขา คือแกก็แบบบ้านๆอ่ะแกพอแกมาเสร็จปุ๊บอ่ะแกก็พยายามจะพูดเหมือนพรั่งพรูในสิ่งที่แกรู้สึกเนี่ย
ค่ะ
ว่าลูกฉันเป็นแบบนี้เขาทำแบบนี้กับลูกฉันมันก็เลยมีการพูดทับลายกันเพราะต่างคนนี้ก็พูดเดี๋ยวคนนี้ก็พูดคือทุกคนมีความในใจหมด
อื ม ค่ะค่ะ
คือพี่อ่ะทำงานพี่เข้าใจบริบทของคนเหล่านี้แต่คนที่ดูเขาไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจก็บอกดีๆก็ได้อย่างเช่นว่าพี่หนุ่มฝากบอกหน่อยว่าอย่าพูดแทรกกันนะคือพี่พยายามเตือนเขาอยู่แล้วแต่มันจะมีคนประเภทแบบพิมพ์เข้ามาแล้วแบบว่าเอามาออกมาเยอะแยะมากมายวุ่นวายอยากออกทีวีหรือไงเราอยากออกทีวีกันมากเลยต้องมาพูดไม่เห็นรู้เรื่องเลยพูดแบบนี้คือพี่เห็นแล้วเฮ้ยไปว่าเขาอย่างนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ เออ อืม
คือพี่ก็บอกเอางี้คุณก็ไปกินหญ้าแล้วนอนซะ
โอ้ย
มันไม่ใช่วัวใช่ควายนะคะจะมากินหญ้า
บำรุงไงยาหวาน
อ๋อ
อ๋อหญ้าเนี่ยก็ไม่พูดให้เคลียร์ไง
พูดไม่จบมันจะพูดเขาฝันพอดีมันรีบไงก็เลยแบบ
หนูขออนุญาตถามเท้าไปนิดนึงได้ไหมครับว่าโหนกระแสเนี่ยมันมีที่มาหรือมันเริ่มต้นยังไงเพราะว่าพี่หนุ่มไม่ได้เกิดจากการที่เป็นผู้สื่อข่าวว่าเราจำภาพพี่หนุ่มในฐานะของดารานักแสดงแล้วอยู่วันหนึ่งก็คือกลายมาเป็นที่รู้จักในฐานะของที่หนูพูดไปเมื่อกี้คือ
ได้
เจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลคนใหญ่ของวงการสื่อไทยในปัจจุบัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่จริงเลยไม่ใช่เจ้าพงเจ้าพ่ออะไรเลย
มีคนว่าพี่หนุ่มเป็นมาเฟียด้วยนะ
ไม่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 
คือตัวพี่เองเนี่ยที่มาทำรายการโหนกระแสได้เนี่ยเป็นเพราะว่าคือในอดีตอ่ะพี่อ่ะชอบรายการประเภท hard talk อยู่แล้ว
อ๋อ
คือพี่เป็นพิธีกรมานู่นนี่นั่นเป็นแบบพี่มั่นใจพี่เป็นพิธีกรคนเดียวที่ทำมาทุกรายการทุกประเภทประกวดบอยแบนด์พี่ก็ทำมาแล้วเป็นรายการผีรายการเด็กรายการวาไรตี้รายการเกมโชว์คือพี่ทำมาทุกหมดแล้วอะตอนหลังพี่มาจับรายการไอ้ hard talk เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเฮียฮอเนี่ยแกให้พี่ไปทำรายการชื่อว่าเมืองไทยวาไรตี้
อ่าค่ะ
แล้วก็เหมือนกับรายการเขาอยู่ในช่วงของการปรับเพื่อให้เป็นแบบการแบบสัมภาษณ์คนที่อยู่ในกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็เลิกรายการเลิกไป พี่ก็ได้มาทำรายการกับมดดำชื่อว่ารายการบอกเก้าเล่าสิบ
อ่า
ก็ออกแนวกึ่งๆเนี้ยแหละเสร็จแล้วปุ๊บรายการก็เลิกไปแล้วพี่ก็กลับมาทำรายการชื่อว่าปากโป้งทางช่อง8ของเฮียฮอพี่ทำอยู่ประมาณสัก4 ปี 5 ปีประมาณอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปจากวาไรตี้เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปเป็น hard talk
เสร็จรายการก็เลิกไปอีก
และพี่ก็เลยย้ายมาอยู่กับทางช่อง3
ก็คิดชื่อรายการว่าเอ๊ะจะเอาอะไรดีวะอะไรเงี้ยที่จะนำมาเสนอช่อง3
ก็คิดไว้2ชื่อพอดีคิดไอ้โหนกระแสขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นคำที่เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราคอยพูดโอ้โห
คนชอบพูดว่ากัน
ว่าเฮ้ยทำไมต้องไปโหนด้วยทำไมโหนอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยในสมัยนั้นนะ
หรือว่ายังไงเออเออโหนอืมอืม ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อนี้ว่าเอาเป็นโหนกระแสแล้วกัน
อีกชื่อหนึ่งล่ะคะหนูอยากรู้ถ้าสมมติว่าวันนั้นเลือกชื่อนี้แล้วชื่อนั้นก็จะเป็นรายการทุกวันนี้มันจะชื่อรายการว่า
บอกไม่ได้
อ้าว ชื่อรายการว่าบอกไม่ได้อย่างนี้เหรอคะ
บอกไม่ได้ ไม่ใช่ บอกไม่ได้เพราะรายการนี้
<laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเร็วๆนี้มีความคิดว่าจะขึ้นด้วย
อ้าว
โอ้รายการนี้ก็ไม่หวาดไม่ไหวได้ไหมคะมีเวลาทำเหรอคะ
อยากได้พิธีกรร่วมไหมหรือว่า
อยากมาหรือเปล่าล่ะแต่ขอไม่เอาแบบฟ้องนะ
อ๋อนี่ เอา
นี่คือที่มาของรายการโหนกระแสแล้วก็เลยมาทำรายการโหนกระแสที่ช่อง28ก็ทำรายการมาสักพักหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งของน้องๆที่ก็ทำข่าวของข่าวเที่ยง
ค่ะ
นะตอนนั้นจะมีคุณโรสก็นั่งอยู่นี่ด้วยนะมีแบบอะไรเงี้ยก็บอกเขามาถามพี่ว่าพี่หนุ่มอยากอ่านข่าวไหมอะไรเงี้ยพี่บอกโอ้เดี๋ยวพี่ขอตัดสินใจก่อนได้ไหมขอคิดก่อนได้ไหมใจที่พี่ไม่เอาหรอกพี่ไม่คิดว่าจะทำอยู่แล้วเสร็จปุ๊บปรากฏว่าพี่ได้รับการติดต่อจากคุณต๋ำสุบัณฑิตเป็นผู้บริหารของทางช่อง3แล้วคุณอัมพรมารีนนท์คือไอ้น้องๆพวกนี้เสนอชื่อพี่ขึ้นไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็เลยเรียกพี่ไปคุยคุณต๋ำสุบัณฑิตก็เลยบอกว่าแบบก็เล็งเห็นว่าพี่น่าจะทำได้นะก็บอกให้พี่เนี่ยลองมาอ่านข่าวดูพี่ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านกันละกันพี่หนีอยู่ 3-4 เดือนก็คือไม่ได้มาอ่านอย่างเงี้ย
ทำไมถึงต้องหนีคะหรือว่ามันไม่อยาก
คือพี่รู้สึกพี่ไม่มั่นใจคือมันต่างกันนะ
อ๋อ ยากนะคะอ่านข่าวยากมาก
คือการสัมภาษณ์คนเนี่ยมันเป็นการที่เราเสือก
อ่ะ <laughs> อุ้ย
ไม่คือเราอยากรู้เรื่องเขาถูกไหมฟังเราเสือก
ค่ะ แล้วอ่านข่าวมันไม่เหมือนกันยังไงคะพี่หนุ่ม
ไม่เหมือน การอ่านข่าวคือการเอาเรื่องของเขาเนี่ย ไปเล่าให้คนอื่นเขาฟัง อันนี้ก็เสือกอีกเหมือนกัน
อ๋อ เอาแต่คนละแบบเลยคะ
เสือกต่างกันเสือกอยากรู้กับเสือกสารแหน เข้าใจไหม
<laughs> มันนิยามมันต่างกันยังไงคะไอเสือกอยากรู้ก็เสือก
อ้าว คือไอ้คำว่าเสือกอยากรู้คือเราอยากรู้เรื่องเขาเราก็เสือกอยากจะรู้นะ
แต่การที่เอาเรื่องเขาไปเล่าเนี่ยก็คือเสือกเหมือนกันเสือกเอาเรื่องเขาไปเล่าคือสาระแนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ค่ะ
เหมือนกันแต่มันต่างกันตรงนี้ว่าการไปอ่านข่าวคือการเอาเรื่องคนอื่นไปเล่าให้เขาฟังไอ้นี้มันยากแล้วพี่รู้สึกพี่ไม่ชอบเอาแบบไม่ชอบการที่แบบนำเสนออะไรแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอดีพี่ก็มานั่งคิดดูว่าเอ้ยจริงๆมันเป็นโอกาสแล้วโอกาสเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนง่ายๆมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วแล้วโอกาสนี้จะไม่มีอีกเลยเพราะอะไรเพราะว่าคนที่อยากมานั่งอ่านข่าวในช่วงหลักของช่อง3อย่างตอนเที่ยงเนี่ยพี่เชื่อว่ามันมีเป็นแสนอาจจะเป็นล้านคนด้วยซ้ำแล้วอยู่ดีหวยมาออกที่พี่หรือที่พี่ก็แบบจะไปนั่งทิ้งโอกาสมันคงไม่ใช่โอเคงั้นมาทำก่อนแล้วกัน
ค่ะ อ่า
ถ้าดีก็ดีไปถ้าไม่ดีเดี๋ยวค่อยถอยออกมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายพอมาอ่านมันก็รู้สึกเราก็สนุกดีนะในการอ่านข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็ทำคู่กับโหนกระแสมันก็
ค่ะ ดีเกินคาดไหมคะ
ดีเกินคาด
ทั้งสองรายการที่พี่หนุ่มทำแต่พี่หนุ่มก็เป็นคนที่มี character มีคำพูดที่เป็นของตัวเองไอ้คำว่าอุ๊ยมันมายังไงอุ๊ย
จริงๆพี่
ตั้งใจแบบหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอะไร
ไม่ไอ้คำว่าอุ๊ย พี่พูดมานานแล้วไม่ใช่มาพูดในโหนกระแสนะ
ยังไงนะคะอุ๊ยยังไง
อุ๊ย
มันมีระดับต่างกันไหมเวลาเราอุ๊ยอย่างนี้อย่างนี้อุ๊ยเยอะอย่างนี้อุ๊ยน้อยอุ๊ยยังไงคะมันมีการแบ่งเลเวลของคำว่า
คือเมื่อก่อนนะคำว่าอุ๊ยของพี่บริสุทธิ์มาก
อุ๊ยไหมคะ ค่ะ เอาอุ๊ยบริสุทธิ์มันยังไงคะอุ๊ย original
คืออุ๊ย ของพี่มันบริสุทธิ์มากสมัยก่อนนะคุณผู้ฟังเราตกใจก็อุ๊ยจริงเหรอครับอุ๊ยอุ๊ยอะไรเงี้ยแต่พอปัจจุบันเนี้ย
อุ๊ย อ๋อมันแค่ค่ะ
บางทีอุ๊ยของพี่มันก็แบบดัดจริตพี่ก็จะรู้ว่า นึกว่าอุ๊ยของพี่บางทีก็รู้สึกว่าคือก็กวนตีนเขาเหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
เคยรู้ตัวไหมว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่ยั่วแขกรับเชิญเก่งมากและรายการโหนกระแสเนี่ยมีคนน่ะพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าถ้าแบบไม่เก่งจริงไม่ใช่คนจริงอ่ะอย่ามาออกโหนกระแสเพราะว่ามันเป็นรายการที่เอาแขกรับเชิญมาฆ่า
ไม่เคยรู้เลย
พี่หนุ่มคิดยังไงครับพี่หนุ่มฆ่าคนทุกวันทุกวัน
แล้วแพรรี่เคยมาตายในรายการเหรอแพรรี่ไม่เคยมาตายในรายการเลย
ก็เกือบหลายครั้งเหมือนกันนะครับ
ไม่มี
เกือบเหมือนกันนะคะเกือบหลุดๆขนาดไม่ตายหมายสารยังมาขนาดนี้
บางเคสเนี่ยรถตำรวจมารอข้างล่างเนี่ยมันคืออะไรครับพี่หนุ่มช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อย
ไม่มี
ตั้งใจเหรอคะ
คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพี่เลย
จริงเหรอคะ
เรื่องจริงเรื่องจริงแต่คนน่ะเข้าใจเองแล้วก็คนหาว่าพี่อะโหดอำมหิตจริงๆไม่ใช่
จริงๆไหมพี่หนุ่มอย่างนั้นจริงๆไหม
ไม่คือบางเคสอย่างเงี้ยคนที่มาร่วมรายการกับร่วมรายการที่มีหมายจับอยู่ทีนี้พอมีหมายจับเนี่ยหมายจับมันทั่วราชอาณาจักร
อ๋อ ค่ะ
ถูกไหมครับเขาไปอยู่ตรงไหนเนี่ยถ้าเกิดคนเห็นหรือผู้เสียหายเห็นเนี่ยเขาสามารถชี้แล้วมาจับได้เลยทีนี้คุณมาออกรายการโดยที่คุณมีหมายจับอยู่แล้วผู้เสียหายเขาดูอยู่หรือเขาอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยเขาก็ต้องสะกิดมาจับดินึกออกว่าแล้วพี่จะไปแจ้งจับทำไมว่าถ้าเอาตำรวจ
แล้วพี่หนุ่มก็รู้ว่าเขามีหมายจับอยู่แล้วก็ไปล่อให้เขามาเข้ารายการ
เอาจริงๆไหมเอาจริงๆว่าบางทีพี่ไม่รู้
อ้าว
เพราะพี่ถามเขาเลยว่าคุณมีหมายจับหรือเปล่า
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่มีเขาบอกเขาไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีก็สัมภาษณ์ดิถ้ามีพี่จะเอามาออกทำไมถ้าเกิดสัมภาษณ์อยู่แล้วตำรวจเขามาจับปุ๊บเงี้ยพี่ไม่ได้ทำงานต่อพี่ก็เสียหาย
มีเคสไหนในรายการไหมที่รู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่แบบ
ยากลำบาก
ยากลำบากหรือแบบเจอแบบที่แบบเนี่ยหวิดวางมวยกันอะไรแบบนี้เคยมีบ่อยไหมคะคือแล้วทำไมเราไม่เป็นกรรมการที่ดีเหรอคะหรือว่าเราเป็นฝ่ายยุ
โอ้บ่อยบ่อยแต่ว่า คื ออย่างนี้พี่อ่ะจะมีกฎของพี่เลยว่า
ค่ะ
คุณจะมาออกรายการเราเนี่ยคุณจะพูดยังไงกันก็ได้จะแบบจะลุกขึ้นมาต่อยก็แต่ต่อยกันไม่ได้
ค่ะ
คุณต้องไม่มีการถึงตัวกันคือพี่จะมีทีมของพี่คอยดูประสานอยู่แบบคอยดูอยู่แล้วข้างนอก
คือพร้อมล็อกตัวเลย
คือถ้าลุกปุ๊บเนี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาจะถึงตัวเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วจะไม่มีการสร้างคอนเทนต์แบบว่า เอาคนนี้ไปอยู่ใกล้ๆคนนี้ไปคนนี้ได้ถีบคนนี้ได้ต่อยคนนี้ได้อะไรเงี้ยอันนี้พี่จะไม่เอาเด็ดขาด
มีสักเทปหนึ่งไหมที่โหนกระแสเนี่ยคือเป็นคอนเทนต์คือเตรียมกันมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่มี
มีไหมคะ
ไม่มีเลย
ดิวกันมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีเลยคือถ้าทำอย่างนั้นพี่ว่ามันไม่ซื่อสัตย์กับอาชีพในสิ่งที่ต้องทำออกไปอะไรเงี้ยการไปสร้างคอนเทนต์แบบนั้นนะพี่ว่า
ค่ะ
คือพี่ว่าแขกอ่ะไม่ได้มาสร้างกับเราหรอกแต่ไอ้ตัวคนทำเนี่ยมันสามารถที่จะแท็กติกทำได้แต่พี่ไม่ทำอย่างวันทุกวันนี้ถ้าเกิดพี่ต้องการให้รายการพี่แม่งเป็นที่รู้จักนะให้เป็นข่าวนะพี่แค่แบบคุณเดินไปสวัสดีไปขอโทษเขาสิแล้วให้เขาถึงตัวกันอ่ะ
อืม
เขาอาจจะตบหน้าหรือจะอะไรกันก็ได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นข่าวขึ้นมาแล้วแล้วพี่ก็ให้ทีมงานถ่ายภาพไว้ออกอากาศสดอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นคอนเทนต์แล้วมันก็ไปกลายเป็นข่าวออกมาเป็นไวรัลแล้วแต่พี่ไม่เคยทำพี่รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม
ค่ะ โหนกระแสเป็นรายการหนึ่งที่กสทช.เรียกพบบ่อยไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนอ่ะบ่อยคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนที่เรามาทำใหม่ๆเนี่ยพี่เองเนี่ยพี่ไม่เคยเรียนสื่อสารมวลชน
ค่ะ
แล้วพี่ก็ไม่เคยเป็นนักข่าวมาก่อนพี่เคยนักแสดงก็แก๊กๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะพี่ก็จะไม่รู้หรอกว่าอันไหนพูดได้ไม่ได้พี่ก็มวยวัดอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือแบบก็
ต่อยไปเรื่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างเงี้ย
แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีขีดเส้นบางๆของกสทช.หรือผู้ใหญ่ที่เขาดูอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยอันนี้มันไม่เหมาะสมนะอันนี้มันไม่ได้นะอย่างเช่นว่าถ้าสมัยก่อนอย่างเงี้ย บางครั้งการที่เราเอาเด็กมาออกอากาศแล้วอาจจะมีเรื่องของการไปถามเขาเรื่องของแบบไปถูกล่วงละเมิด
อ๋อไม่ได้เหรอคะอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอคะ
บางที ไม่ได้เพราะว่ามันกลายเป็นการเหมือนกับไปข่มขืนเขาซ้ำไปตอกย้ำความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ใช่เป็นเด็กอย่างเดียวนะเป็นผู้หญิงมานั่งก็เหมือนกันก็ไม่ได้เพราะว่าอันนี้พี่เข้าใจเขานะเพราะอะไรบางทีเราลืมคิดไปไงเราแค่อยากจะเอาความจริงเนี่ยออกมาพูดให้คนฟังว่ามันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับคุณโดนงี้ใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คนฟังก็จะรู้อ๋อรายละเอียดเป็นแบบนี้โดยที่เราลืมนึกถึงแขกรับเชิญที่มาออกรายการเราว่า เราอาจจะไปตอกย้ำความรู้สึกเขาก็ได้หรือแม้กระทั่ง ตัวเขาเองเพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ไป
ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนกับไปเปิดภาพที่แม่เขาถูกกระทำจนตายอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้
เสีย ค่ะค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่ไม่เคยรู้ไม่เคยเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้
ค่ะ
จนกระทั่งแบบโอเคพี่ถูกเรียกแล้วพี่ก็จะมีคนติงมีคนว่าพี่ก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้ในแต่ละครั้งมันก็จะเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องเรียนรู้กับมัน
ที่พี่หนุ่มได้จากการที่พี่หนุ่มทำรายการโหนกระแส
ใช่คือเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อก่อนกสทช.เรียกไหมเรียกแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเบาลง
ไม่เรียกแล้ว
เบาลงก็คือเบา
เอาเบาลงก็คือยังเรียกอยู่เหรอคะ
แล้วแต่ในบริบทบางบริบทเท่านั้นเองแต่ว่าไปก็ดีนะเพราะว่าอย่างน้อยไปเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ได้นะ
อันนี้จริงนะคะเพราะว่าหลังๆออกรายการโหนกระแสก็คือมีการต้องเซ็นก่อนนะคะดิฉันนะไม่อ่านข้อไหนห้ามใช้คำหยาบห้ามใช้คำหยาบ <laughs> ค่ะ
รู้ไหมว่า ล่าสุดเนี่ย ที่กสทช.เรียกพี่คือเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะพี่หนุ่มหนูไม่รู้เลยจริงๆ
แพรรี่ ด่ากับทนายท่านหนึ่ง แล้วบอกว่ากูไม่กลัวมึงหรอก
แล้วมันผิดตรงไหนคะ
มึงฟ้องดิกูไม่กลัวมึงหรอก
มันเป็นภาษาพ่อขุนธรรมดาเลยนะคะพี่หนุ่มค่ะ
อันเนี้ยเป็นต้นฉบับที่ทำให้ช่องสามเรียกพี่ไปว่า
เอา ต้นฉบับ
คุณหนุ่มฝากบอกแขกรับเชิญหน่อยนะ ให้ช่วยเซ็นให้หน่อย
อ๋อตายแล้ว
ว่าอย่าพูดคำหยาบนะเพราะว่าเวลาที่มีอะไรกสทช.เรียกเราจะได้ให้กสทช.เขาเห็นไงว่าเราให้เขาเซ็นไว้แล้วนะแต่เราห้ามเขาไม่ได้จริงๆ
อ๋อห้ามเลยเหรอคะ เซ็นแล้ว เอ้า แล้วถ้าเป็นกรณีแบบนี้คือถ้าเซ็นแล้วถ้ามีความผิดก็คือแขกรับเชิญผิด
ก็ไม่ได้เกี่ยวแขกรับเชิญไงอย่างน้อยพี่ก็จะได้ให้กสทผมควบคุมแล้วแต่บางทีมันก็ควบคุมได้ไม่หมดแต่ผมก็บอกเขาแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อหนูรู้สึกผิดแล้วแค่บอกว่ากูไม่กลัวมึงขาดนี้ไม่ได้
มันไม่แค่นั้นไง
อ๋ออ๋อ
มันหลายอย่าง มันห
อ๋อมันหลายคำมันย้ำหลายๆคำก็เลยต้องห้ามหยาบเลย
ลายอย่างมันหลายคำ อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจแหละมันแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
เด็ดขาด ค่ะ พี่หนุ่มรู้สึกยังไงกับหนูในเวอร์ชั่นที่มันเปลี่ยนไปบ้างคะในเวอร์ชั่นหนูอะเจอกับพี่หนุ่มทั้งในเวอร์ชั่นที่ยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่ในพระแล้วก็เวอร์ชั่นที่แบบสวมมงนี่มีเปรียญ
เป็นพระ
9นะคะเป็นรายการที่มีมงนะคะ
คือเอาจริงนะ นี่ไม่ว่ากันไม่โกรธกันนะ
ไม่โกรธเลยค่ะพี่หนุ่มคะเอาเลย
พี่อ่ะ รู้ว่าแพรรี่อ่ะ อยากสวมมงในตอนเป็นพระแล้วแหละ
อ่ะไปรู้ได้ยังไงล่ะหนูไม่เคยพูดกับพี่หนุ่มในก็สิบซุบซิบตรงไหนยังไงล่ะ
คือ ไม่ อันนี้ไม่ว่ากันนะเพราะให้พี่ได้เปิดใจนะพี่ก็จะบอก
อ่ะได้เลยอ่ะได้เลย
คือพี่รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเป็นพระ โน่แต่ว่าด้วย
รู้จากตรงไหนคะพี่หนุ่มเป็น
โถคำพูดคำจา การจิกกัดการด่าอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ้าวพระปากจัดก็มีตั้งหลายรูปอ่ะ
แต่มันไม่ใช่คือมันจะมีสำเนียงมีแบบ
อ๋อ จริตการ
จริตจะคือพี่อยู่กับเพื่อนที่เป็น LGBTQ เนี่ยมาเยอะมาก
LGBT ค่ะ ค่ะ
คือพี่ว่าพี่มองออก
ค่ะ ก็คือรู้
พี่เดี๋ยว รู้แต่ว่าในตอนนั้นอ่ะ
แล้วยังไงคะตอนนั้นคะ
พี่ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าพี่มองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแล้วพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แปลกด้วย
ค่ะ
แต่พอวันหนึ่งเนี่ยพอแพรรี่ประกาศตัวพี่บอกจริงนะ หนึ่งพี่ตกใจ
เอา
ว่าทำไมถึงกล้าที่ประกาศตัวในตอนนั้นนะฮะ
ตอนที่รู้ข่าวใช่ไหม
ตอนที่รู้ข่าวพี่ตกใจ แต่สองพี่โล่งใจ พี่โล่งใจว่าเฮ้ยแบบก็ดีแล้วเพราะว่าเราเป็นอะไรเราก็บอกว่าเราเป็นแบบนี้
ค่ะ
เราเป็น LGBTQ เราก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะมันก็คือเกิดความโล่งใจขึ้นด้วยเหมือนกันนะแต่ที่ตกใจคือตกใจว่าเฮ้ยแล้วคนเขาจะรับเราได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
คือคิดแทนไงแล้วคนจะรับได้ไหมคนจะว่าอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่อีกมุมนึงก็ โล่งใจว่ะอย่างน้อยก็ได้พูดในข้อเท็จจริงของเราออกไป
ในฐานะที่พี่หนุ่มเป็นสื่อตอนนั้นที่พี่หนุ่มเห็นหนูออกมาพูดเกี่ยวกับตัวหนูเองมุมมองและการเปลี่ยนตัวเองในฐานะที่เป็นสื่อพี่หนุ่มมองกระแสยังไงตอนนั้นอะตอนนั้นในใจพี่หนุ่มไม่คิดว่าจะมีแบบดราม่า
บวก ไม่นะ
ทัวร์ลงโจมตีอะไรอย่างนี้เหรอคะ
พี่ ไม่คืออย่างที่บอกนะตอนแรกอะกลัวจะมีแบบนั้นแต่พอมองอีกทีพอแพรรี่ออกมาพูดในมุมของความเป็นจริงอะ
ค่ะ
แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีอะมันคือสิ่งที่เราทำไมต้องไปนั่งปกปิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เราเป็นแบบนี้เราก็บอกเราเป็นแบบนี้พี่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะ
ค่ะอ่ะหนูถามหน่อยตอนเป็นพระหนูได้ข่าวว่าพี่หนุ่มจะไปฟ้องหลวงพ่อเจ้าอาวาสหนูเกี่ยวกับหนูทำไมเรื่องอะไร
หนูแอบได้ข่าวมาอ่ะไหนคุยดิเปิดใจกับหนูหน่อยสิ
จะไปทำไมต้องเรื่องต้องไปถึงเจ้าอาวาสเลยล่ะคะมันดูหนักหนากันแค่ถึง
มันไม่ใช่
พี่ปองก็พอแล้วเดี๋ยว
ยังไม่เคยพูดถึงพี่ไม่เคยพูดถึงว่าจะไปหาเจ้าอาวาส
จะไปฟ้องอะไรหนูล่ะ
แค่ฝากบอก สมปองว่า
อะไร
ให้ไปบอก พระไพวันหน่อยบอกว่าอย่าปากจัดมาก จิกกัด
อ่ะน้องทำอะไรให้โกรธเคืองอ่ะ
ก็เขามา พี่บอกเขามาจิกกัดผมด้วยนะ
น้องทำอะไรให้โกรธเคืองก็ยังไม่ได้รู้จักพี่หนุ่มดีไงอันนี้ขออนุญาตเปิดใจเลยตอนที่พี่หนุ่มไปทำรายการใหม่ๆเนาะตอนนั้นโหนกระแสก็ยังน่าจะ
ตอนนั้นรายการปากโป้ง
หรือเปล่าคะ
ปากโป้งไม่ใช่โหนกระแส
นั่นแหละมันยังเป็นแบบใหม่ๆอยู่แล้วเราก็เพิ่งเห็นพี่หนุ่มในลุคของความเป็นสื่อเป็นพิธีกรเป็นนักข่าวว่าเราเคยเห็นแต่ว่าพี่หนุ่มเป็นดาราเป็นอะไรอย่างนี้เราก็แบ่บ
ไม่ใช ตอนนั้นน่ะ คือแพรรี่เนี่ย
ตอนนั้นอะพระไพวันไม่ใช่แพรรี่กันนะตอนนั้นพระไพวันอะ
ท่านมรณภาพไปแล้วค่ะ
พระไพวันน่ะ
ค่ะ
ท่านน่ะ เป็นคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พระบางรูปเหมือนกับปัจจุบันนี้แหละพระบางรูปที่รู้สึกว่าอวดอ้างอภินิหารจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าพี่อ่ะรู้สึกว่าแบบ
เป็นลูกศิษย์เขา
พี่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์นะ
อ๋อไม่ใช่โอเคค่ะ
พี่เป็นลูกศิษย์นะ
โอเคค่ะ
พี่ตอนนั้นน่ะพี่ก็เป็นคนที่แบบชอบพิมพ์ชอบอะไรของพี่ไปเรื่อยเปื่อยตอนนั้นน่ะยังไม่ได้มาทำข่าวแบบรับรู้รับไอ้อะไรอย่างนี้มากมายสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่ก็เหมือนกับมีเหมือนกับพิมพ์
อ่า
แขวะไปอ่ะ
ค่ะ
พิมพ์ไม่ได้แขวะไปนี่นะพูดแบบแขวะกว้างๆอะไรเงี้ยนี่ก็พิมพ์กลับมาบอกว่าก็ยังดีกว่าพิธีกรบางคนที่แบบไปสาย ให้ไปนั่งรอไอ้นู่นไอ้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ พี่ก็เลยบอกสมปอง พระสมปองไปบอกเลยอย่าปากจัดมากจะมาด่าผมทำไมผมไม่ได้อะไรกับเขาเลย สมปองไปบอกไหม
บอกแต่ว่ามาบอกนะหลังจากนั้นนานมากตอนนั้นแกไม่บอกมาบอกตอนแบบดีกันแล้ว
เข้าใจตอนนั้นเขาคิดว่าพี่อ่ะไปเป็นพวกเดียวกับพระบางรูปที่แบบอวดอุตริก็เลยแบบมีการพิมพ์ ผม
ออนแคร์
ไปถึงพี่ไปด้วย
โอ้ดีใจนะวันนี้ได้มาพูดเรื่องนี้เราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มี
หนูขออโหสิกรรมตรงนี้ได้ไหมคะ
รักที่สุด
หนูขอกล่าวคำอโหสิกรรมได้ไหมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยพลังพลาดต่อพี่หนุ่มกรรชัย
ชื่อแบบไม่เคยติดใจไม่เคยอะไรเลยแล้วก็ลืมไม่เคยคิดเลยด้วยคือถ้าไม่พูดพี่ก็ลืมไปแล้วด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเลย
แต่หนูรู้สึกจะติดใจติดค้างหนูก็แบบอยากมาขอโทษต่อหน้าพี่หนุ่มนี่ไง
โอ้ ยไม่ต้องเลยไม่มีอะไรเลย
จบนะฮะ happy ending
อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าอาชีพของนักข่าวคือการเสือกของเรื่องชาวบ้านเขาก็เลยถามว่าแล้วไปเสือกเรื่องเนี้ยมันถือว่าบาปไหมคะ
ค่ะ
พี่เหรอพี่มันไม่บาปนะเพราะพี่มองว่ามันเป็นเรื่อง ของการช่วยเหลือมากกว่าเพราะบางคนอย่างวันนี้ที่ชาวบ้านมาอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จะพึ่งใครจริงๆนะแพรรี่คือมันทำให้เราได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเขาไปแจ้งความแล้วตำรวจเนี่ยให้ความสำคัญกับเขาดูแลเขาดีๆนะฮะแล้วให้ความเป็นธรรมกับเขาเขาจะมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ใช่
การที่จะขับรถจากสุรินทร์
โอ
มาที่ก้รุงเทพเนี่ย
สุรินทร์เลยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยขึ้นเครื่องบินไม่เป็นนะ
ค่ะ
ไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน
ค่ะ
ขับรถมาพี่ไม่ได้ให้ตังค์นะเขาไปหาตังค์แล้วจ่ายค่าน้ำมันเพื่อขับมา
โอ้ ออกเงินกัน
ร้องเรียนกับทนายรณรงค์มาร้องเรียนกับโหนกระแสอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่ว่า มันบุญหรือมันบาปอ่ะ
เออ
ถูกป่ะในเมื่อพี่ก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาว่า
ค่ะ
คือพี่อาจจะพี่ไม่ใช่ศาล และพี่ก็ไม่ใช่ศาลเตี้ยด้วยพี่แค่เป็นกระบอกเสียงที่พยายามที่จะ ให้เขาพูดผ่านพี่ออกไปว่ากูมีเรื่องแบบนี้อยู่นะใครจะช่วยกูได้บ้าง
อ่า
เพราะอะไรเพราะเขาอยู่ที่บ้านเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาพยายามใช้เสียงเขาแล้วแต่มันไม่ดังพอ
เสียงไม่ดัง
เขาก็เลยมาขอให้เราเป็นกระบอกเสียงให้
ค่ะ
นี่คือจุดประสงค์ของโหนกระแสไม่ใช่ไปตัดสินว่าเขาผิดหรือเขาถูก
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่ามันไม่ได้บาปเพราะเราเป็นแค่กระบอกเสียง
อันนี้เห็นด้วยกับพี่หนุ่มเลยนะคะเพราะว่ามันต้องดูเจตนาเป็นหลักเนาะแล้วก็ดูจากสิ่งที่ทำอะว่าในฐานะของการเป็นสื่อเราเป็นสื่อเพื่ออะไรสื่อเพื่อความเป็นธรรมสื่อเพื่อความยุติธรรมหรือใช้ฐานะแล้วมันก็แล้วแต่เคสนะบางกรณีก็คือตัวเองเป็นสื่อแต่แทนที่แบบว่าจะใช้ฐานะความเป็นสื่อของตัวเองเพื่อความเป็นธรรมหรือเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่เขาเสียงไม่ดังแบบพี่หนุ่มว่าแต่บางคนก็ใช้สื่อในฐานะของรังแกคนมันก็มีมันก็แล้วแต่เคสไปว่าคุณใช้ฐานะความเป็นสื่อของคุณทำเพื่ออะไรคนคะขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยไปแล้วเหรอหมดเวลาแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอเฮ้ยจริงดิ
จะหมดแล้วค่ะ
ทำสองเทปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ แหม ข่าวใส่ไข่รออยู่ค่ะ
ผมกำลังเพลินเลย ไม่กำลังเพลินยังได้อยู่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่หนุ่มค่ะวันนี้ที่มาแบบโอ้แล้วได้รู้หลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องแบบ exclusive สุดๆนะคะของพี่หนุ่มกับการทำหน้าที่สื่อซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะการจะอยู่บนสื่อและบนสื่อใครก็อยู่ได้แต่อยู่ยังไงให้คนรู้สึกว่าคนคนนี้มีความเป็นธรรมคนคนนี้มีความเป็นกลางคนคนนี้ไว้ใจได้เชื่อใจได้เป็นที่พึ่งได้ดิฉันว่ามีไม่กี่คนนะคะและพี่หนุ่มกรรชัยคือหนึ่งในนั้นค่ะวันนี้ธรรมะเก๋ๆนะคะฝากไว้ค่ะณอุชุภูตาวิถังพนันติคนตรงย่อมไม่พูดอะไรที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
เลิศย้ำอีกครั้งนะคะทุกคนค่ะสำหรับใครที่สนใจเลเซอร์ลบรอยสักตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะแจกฟรีเลเซอร์ลบรอยสักหรือรอยแผลเป็นครั้งแรกนะคะขนาด2นิ้วทาบค่ะเพียงแค่ add ไลน์นะคะ @กังนำคลินิกหรือสแกน QR Code ก็ได้รับสิทธิ์1คนต่อ1สิทธิ์เท่านั้นนะคะและเลือกใช้บริการได้ตามสาขาทั้ง10สาขาที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะสิทธิ์นี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31ธันวาคม 2566 นี้เท่านั้นค่ะอย่าลืมนะคะถ้านึกถึงเลเซอร์ต้องที่กังนำคลินิกเท่านั้นค่ะเพราะที่กังนำคลินิกใครๆก็สวยได้นะคะ